สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Summoners War Chronicles นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงประโยชน์ของน้องฮานารินนะครับผม ก็คือตัวไหนก็คือตัว collab ใหม่ที่เข้ามาได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วแหละเนาะ มันคือน้องตัวนี้ครับผมฮานาริน อ่า ต้องบอกว่าน้องตัวเนี้ยเหมือนเกิดมาหรือมาเพื่อดันรายวันดันใหม่แทบจะโดยเฉพาะเลยด้วยซ้ำ แต่ถามว่าคอนเทนต์อื่นเอาไปลงได้ไหมได้นะ มีประโยชน์เหมือนกันเลย แรงเหมือนกันเลย คล้ายๆกับอารมณ์แวมไพร์แวมไพร์ธาตุลมเลย คล้ายๆกับไอ้ตัวนี้เลย อ่า เพียงแต่ว่ามันมีประโยชน์ในเรื่องของรายวันเพราะอะไรครับ เพราะ skill นี้ครับจะให้ดู <coughs> ขอโทษทีครับ อ่า เพราะ skill นี้ skill ที่หนึ่งเนี่ย มันจะเป็นใส่ buff ปีกแดง ใส่ debuff ปีกแดงให้กับเป้าหมายหรือศัตรู ก็คือมันจะทำเป็นการห้ามให้ฝั่งนู้นนะเขา buff ตัวเอง ดังนั้นที่ผมบอกว่ามันมาเพื่อดันรายวันโดยเฉพาะ เพราะว่าไอ้ดันรายวันแบบยากแบบใหม่เนี่ย ไอ้พวกเลเวลสูงๆเนี่ย มันมีพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไร ป้องกันชีวิต buff ป้องกันชีวิตเนี่ย ที่ทำให้ตายแล้วเกิดใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่ ดังนั้นการที่เราใช้บล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังเนี่ยเข้าไปหรือ buff ปีกแดงใส่ให้มันเนี่ย ไอ้ debuff ปีกแดงเนี่ย มันก็จะไม่สามารถใช้ buff ตัวเนี้ยได้นะครับ มันเลยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยเป็นของคู่กันเลย กับอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น skill ที่ทำ damage โดยเฉพาะ ซึ่งทำ damage ตามจำนวน debuff ของเป้าหมาย ถ้าเป้าหมายมี debuff เยอะก็ยิ่งแรง คล้ายๆอะไรไหมครับ คล้ายๆแบมลมเลย ถูกต้อง อืม ดังนั้นมันดีมากเลย อ่า ส่วนไอ้ ไอ้เอฟเฟกต์อันนี้ก็คือพวกเอฟเฟกต์ธาตุไฟเฉยๆไม่มีอะไร อ่า ดังนั้น point อยู่ที่ skill หนึ่งนะครับ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าดันรายวันที่ผมไปลงเนี่ย ส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวผมเอาวิดีโอที่อัดให้ดู ก็จะมีดันที่มันจะต้องใช้ที่มันบอสมี buff ส่วนตัวหรือชอบใช้ buff ตลอดเวลา อ่า ก็จะมีตัวนี้ อืม มีตัวนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็หลักๆที่ผมพูดคือตัวนี้ครับ ไอตัวมหาวิหารนินการเนี่ย ไอตัว ตัวใหม่เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะชอบใส่ไอ้ป้องกัน ป้องกันความตายไว้ อ่า กับไอตัวในส่งกำลัง ส่งกองกำลัง อันนี้ อืม สองตัวเนี้ยมัน skill คล้ายๆกันเลย ดังนั้นเราเลยต้องใช้ฮานารินไว้เหมือน เหมือนเกิดมาคู่กันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม เดี๋ยวจะให้ดูครับประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมทำเลยดีกว่า ป่ะ อ่ะ อันนี้คือทีมยอดนิยมนะครับผมที่เขาใช้กันเนาะ ซึ่งผมเอามาลองแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ work มากนะ แต่ถามว่าบิดเป็นตัวอื่นด้วยได้ไหมได้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมแล้วกัน อ่ะ เขาใช้ฮาปุเพราะว่านี่เป็นตัวบังคับตัวอยู่แล้ว ที่เอามาเพราะว่า หนึ่ง มัน buff โจมตีให้กับ damage ได้จะได้ตีไวๆให้จบไวๆ สอง มันทั้ง heal พร้อม buff ไอ้ damage ไปในตัวด้วย ดังนั้นมันเลยเลยดีและเหมาะกับตัวนี้มากๆนะครับ ความจริงเหมาะกับหลายตัวมากๆเลย ผมค่อนข้างใช้ฮาปุไฟเนี่ยบ่อยมาก สอง ก็คือ Oracle ไฟ อ่า ที่ผมเอามาใช้เนี่ยอันนี้ไม่ได้บังคับอะไร แต่ผมเอามาใช้เพราะว่ามันล้าง debuff บนหัวเราได้ แล้วก็ heal ได้ แล้วก็ล้าง buff ฝั่งนู้นได้ในกรณีที่อยู่ๆมันเผลอใช้ช่วงปีกแดงไม่มไม่ไม่มานะ อ่ะถ้าสังเกตดีๆเมื่อกี้เนี้ยแป๊บเดียวเท่านั้น อ่าผมจะใช้ทีมนี้เป็นหลักตลอดเวลา เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะฟาร์มได้ไวนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเมื่อกี้นี้เป็นส่งกองกำลังเนาะ อันนี้เป็นดัน rune ซึ่งตัวที่ใช้พอเขาไม่ได้บังคับอะไรแล้ว ผมก็เลยมาใช้กระด้าแสงแทน เพื่อที่จะมาเร่ง skill แล้วก็เปลี่ยนจากออไฟเป็นแวมลมเพื่อทำ damage ทั้งสองทางมันจะได้ไวเข้าไปอีก ถ้าสังเกตดีๆผมยังพูดไม่จบ บอสกำลังจะตายแล้วอ่ะอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือข้อดีของรีบยัดเนาะ มันจะมีทีมที่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์กับทีมแบบเนี้ย ซึ่งแบบเนี้ยมันจะต้องอาศัย loop บอส ผมแนะนำว่าแล้วแต่เพื่อนแล้วกันว่าอยากได้ไวแต่ไม่ค่อยชัวร์กับช้าแต่ชัวร์เอาอันไหนดีนะครับอ่ะส่วนอันนี้สุดท้ายแล้วกันที่ผมเอาเอามาใช้ แต่อันเนี้ยผมจะเปลี่ยนจากแวมลมเนี่ยเป็นตัวลิดน้ำเพราะว่าบอสตัวเนี้ยมันล้าง debuff บนหัวมันได้ ดังนั้นฮานารินเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แต่ถามว่าเอามาใช้ได้ไหมได้ เพราะว่ามันแรงกับบอสธาตุไฟที่ผมเคยเกริ่นไปแล้วนะครับ เลยเอามาใช้แทนแวมลมแทน แล้วก็ใช้ลิดน้ำเนี่ยเพื่อแปลงจากไอ้ buff ป้องกันกับ buff โจมตีมันเป็นลดโจมตีกับลดป้องกันแทน อ่า เพราะว่าลิดน้ำจะมีความสามารถในด้านนี้นะครับ ดังนั้นด้านนี้ที่ขาดไม่ได้จริงๆ ควรจะเป็นลิดน้ำนะ ไม่ใช่ฮานารินนะครับ อะไรประมาณนี้ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะเติมเงินเกมผ่านมือถือนะครับผม สามารถติดต่อสปอนเซอร์เราได้เลย นั่นก็คือทางเพจ Elastic Shop นะครับผม ซึ่งเขาเปิดทำการมามากกว่า สาม ปีแล้ว แล้วก็จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เปิดทำการตั้งแต่เช้าเลย แปดโมงจนถึงตีสองได้เลยครับผม สามารถทักไปทางเพจตามที่ผมลงนี้ได้เลยโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปต่อไปผมจะพยายามหาคอนเทนต์ที่มันสำคัญสำคัญจำเป็นจำเป็นมาลงให้เรื่อยๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ